ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ไปนอนทับที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงๆในที่ทำงานเก่าซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมพนักงานของแบรนด์อาหารเสริมแห่งหนึ่งที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ พนักงานทุกคนที่ผ่านโปรสามเดือนแล้วก็จะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำ จากทุกสาขาทั่วประเทศจะต้องถูกส่งตัวมาอบรมที่ศูนย์แห่งนี้ โดยทางบริษัทจะเป็นธุระจ่ายค่ารถและก็หาที่พักให้แก่พนักงาน โดยจะเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใกล้ๆกับศูนย์ฝึกอบรมและเป็นแบบนี้มาตลอดหลายปี จนมาถึงพนักงานรุ่นหนึ่ง ทางศูนย์ฝึกก็โทรไปจองอพาร์ตเมนต์เดิมตามปกติ พนักงานจะมาถึงก่อนวันอบรมหนึ่งวัน เจ้าหน้าที่ก็พาไปเช็คอินแล้วก็นัดแนะว่าพรุ่งนี้เจอกันที่ตึกกี่โมง พอเสร็จแล้วทุกคนก็จะขึ้นห้องพักผ่อน วันนั้นก็ผ่านไปตามปกติ รุ่งเช้ามา พนักงานก็ทยอยกันมาที่ศูนย์ฝึก มีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องไมาย เมื่อน้องไมายมาถึงหน้าตึกศูนย์ฝึก จู่ๆก็ร้องกรีดขึ้นมาดังลั่น แล้วก็ตะโกนว่า กูจะเข้าไปกูจะเข้าไปข้างในกูจะเข้าไป แล้วก็ยืนร้องกรีดอยู่ตรงนั้น พี่ๆครูฝึกและทุกคน พากันแตกตื่น วิ่งออกมาดู แล้วก็เรียกน้องไม้น้องไม้เป็นอะไรไปเป็นอะไรไป น้องไม้หันมาตาขวาง แววตาเหมือนไม่ใช่คน แล้วก็ตอบว่า กูกูไม่ใช่ชื่อน้องไม้กูไม่ใช่ อีนี่มันไม่ให้กูเข้า แล้วก็ชี้มือไปที่ศาลพระภูมิ คราวนี้ทุกคนเริ่มใจเสียมองหน้ากัน เพราะว่าเสียงที่พูดนั้น ไม่ใช่เสียงและก็สำเนียงของน้องไม้เลย พี่ครูฝึกคนหนึ่งถามว่า อ้าว ถ้าไม่ใช่ชื่อไม้แล้วเป็นใครอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ รอแฟนมาหลายปีแล้วแต่ถูกแฟนทิ้ง ก็เลยผูกคอตาย แล้วก็ยังรอแฟนกลับมาหา แต่แฟนก็ไม่เคยกลับมาหาเลย พอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็ช็อก พี่ครูฝึกก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวจะพากลับไปส่งที่อพาร์ตเมนต์นะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะ กล่อมกันอยู่นาน จนเขายอมกลับ จึงให้พี่อีกคนหนึ่งขับรถไปส่ง พอไปถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ก็บอกเขาว่า อ่ะลงไปเถอะมาส่งแล้วอ่ะต่างคนต่างอยู่นะ แต่เขาบอกว่าไม่ ไม่ อย่าตามอีนางไม้คนนี้ไป ทุกคนก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอีก แต่ดูท่าทางยังไงก็ไม่ยอมท่าเดียว ทีนี้ก็เลยบอกว่า เอองั้นเอางี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะพากลับไปที่ศูนย์ฝึก แล้วครูฝึกก็เลี้ยวรถออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วก็ขับรถพาไปที่วัดที่ใกล้ที่สุด พอเข้าในเขตวัด น้องมายก็เริ่มดิ้น เริ่มโวยวาย และด่ากราดทุกคนจนทุกคนต้องช่วยกันพากันลากน้องมายขึ้นศาลา ตลอดทางน้องมายด่าไม่มีชิ้นดี หลวงพ่อท่านก็ตกใจ เมื่อได้ยินเสียงโวยวาย จึงรีบเข้ามาดู เมื่อได้ฟังความจากครูฝึกที่ได้เล่ามาทั้งหมดแล้ว หลวงพ่อจึงบอกกับผีตนนั้นในร่างของน้องมายว่า โยมเอ้ยถ้าอย่างนั้นโยมก็มาอยู่กับอาตมาที่วัดนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับศาลาเนี่ยเวลาที่มีใครมาทำบุญ โยมก็มานั่งข้างๆศาลาก็จะได้บุญไปกับเขาด้วย อย่าไปทำอะไรกับน้องเขาเลย มันจะเป็นบาปติดตัวเปล่าๆหลวงพ่อขอบิณฑบาตนะ พอหลวงพ่อพูดจบ คราวนี้ผีตนนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาไหลพรากออกมา บอกว่า ไอ้ตอนที่เขาตายตอนนั้น ญาติพี่น้องเขาไม่มีใครรู้เลย จึงไม่เคยมีใครทำบุญให้ เพราะว่าเขาเองที่หนีตามผู้ชายคนนี้มาแล้วก็มาถูกทิ้ง ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อับจนซึ่งหนทาง ก็เลยผูกคอตาย แล้วก็อยู่ที่ตรงนั้นมานาน ไม่เคยมีใครทำบุญให้เลย และสุดท้ายผีตนนั้น ก็รับปากว่าจะอยู่ที่วัด ทำตามคำขอของหลวงพ่อ เพราะว่าไม่มีที่จะไปสิงสู่อยู่ที่ไหน หลวงพ่อก็เลยบอกให้ครูฝึก เอาสร้อยพระสวมให้น้องมาย ทันทีที่คล้องสายสร้อย น้องมายก็แน่นิ่งไปในทันที จากนั้น ทุกคนก็ช่วยกันอุ้มน้องมายขึ้นรถ กลับไปที่ศูนย์ฝึก พอสักพักหนึ่งพอน้องรู้สึกตัวครูฝึกก็เลยถามว่า เออรู้หรือเปล่าว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น น้องไมค์ก็ตอบว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ มันมันเหมือนว่าไมค์หลับวูบไปอ่ะไม่รู้สึกตัวเลย ทุกคนต่างมองหน้ากัน แล้วก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้น้องไมค์ฟัง จากนั้น ก็พาน้องไมค์ไปเก็บของออกจากอพาร์ตเมนต์ห้องนั้นไปอยู่ที่อื่นทันที พอถามคนที่เฝ้าเคาน์เตอร์ ที่แรกเขาก็ตะกุกตะกัก แต่พอพี่ครูฝึกเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เขาก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่า เคยมีคนผูกคอตายในห้องนั้นเป็นศพไม่มีญาติ และห้องนั้นก็ถูกปิดมานานแล้ว แต่พอตอนทางศูนย์ฝึกโทรมา ห้องมันไม่พอ ก็เลยต้องเปิดห้องนี้ให้พัก ทุกคนก็เลยถึงบางอ้อ หลังจากฝึกอบรมเสร็จสิ้น พวกเราก็พาน้องมายไปส่งขึ้นรถกลับต่างจังหวัด โดยกำชับว่า ให้สวมพระตลอด และให้กลับไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นด้วย และหลังจากนั้นทางอพาร์ตเมนต์ก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญห้องนั้น และเปิดให้เช่าตามปกติ โดยนับจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่เคยมีเรื่องของวิญญาณภูตผีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ